สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้เรามาดูพัฒนาการของ ไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมหรือไผ่เลี้ยงสามฤดูนะครับผมไผ่สามฤดู ที่ผมชำเอาไว้นะครับผมประมาณสัก10กว่าวันนะครับ ตอนนี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมคือรากเขาเริ่มเดินแล้วก็เริ่มมีหน่อแขนงเริ่มออกมาแล้วนะครับผม จากที่ เป็นท่อนพันธุ์นะครับผมท่อนพันธุ์แบบนี้นะครับผม เนี่ยท่อนพันธุ์แบบนี้นะครับ แล้วเราเอาไปชำลงถุงไว้เนี่ย นะครับ ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมเขาเริ่มจะแตกที่ ตานะครับผมตาที่จะออกเป็นกิ่งแขนง เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับหน่อแหลมๆนี่นะครับผมเนี่ยเป็นหน่อแขนงที่เขากำลังจะออกนะครับผมเขาเริ่มแตกหน่อแขนงแล้วมันจะเป็นก้านยาวๆแล้วก็จะเป็นใบไผ่นะครับผม เพราะฉะนั้นตาเนี่ยตาที่เขาแตกมาเนี่ยเขาจะแตกตรงนี้นะครับผมเนี่ย ตรงนี้เป็นตานะครับผม ตุ่มๆอย่างนี้นะครับผมตุ่มๆตามลำไผ่เนี่ยคือตาที่จะออกเป็นกิ่งเป็นใบนะครับผมเป็นกิ่งแขนงนะครับผมแล้วที่โคนกิ่งนะครับผมที่โคนกิ่งตรงด้านล่างที่อยู่ในดินเนี่ยครับผม มันจะมีตาที่จะออกมาเป็นหน่อใหม่เป็นลำใหม่นะครับผมนี่คือ ไผ่นะครับผมซึ่งการชำไผ่ มันใช้เวลาไม่นานนะครับผมที่ทำให้รากเขาเดินแล้วก็มีกิ่งแขนงออกมานะครับผมเนี่ยหลายๆต้นเนี่ยเริ่มมีกิ่งแขนงเดี๋ยวผมพาจะเดินดูรอบๆนะครับหลายๆต้นเนี่ยเริ่มออกนะครับผม เยอะเลยนะครับ นี่ครับ เป็นหน่อแขนงเนี่ยกำลังออกมาเต็มเลยนะครับผม ส่วนต้นที่กำลังจะแตกเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างนี้นะครับผมนี่อย่างนี้นะกำลังเริ่มนะครับผมอย่างนี้กำลังเริ่มเนี่ย ในกำลังเริ่มนะครับผมเขาเริ่มจะแทงหน่อออกมาจากเปลือกนะครับผมคือมันจะมีเปลือกสีน้ำตาลในหุ้มอยู่นะครับผมอย่างอันนี้นะครับผมเนี่ย นะครับมันจะมีเปลือกสีน้ำตาลหุ้มอยู่แล้วเขาก็จะเริ่มแทงออกมานะครับผมเป็นตาของกิ่งแขนงนะครับ เพราะฉะนั้นการชำไผ่เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะผมไม่ใช่เรื่องยากการจะปลูกให้เป็นการจะชำให้เป็นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากโอกาสรอดเนี่ยแทบจะ 100% ถ้าเราขุดท่อนพันธุ์มาอย่างดีนะครับผมขุดท่อนพันธุ์มาอย่างดีก็คือมีตาที่โคนนะครับผมมีตาที่โคนมีตาที่เง่าของมันเนี่ยมันก็จะแตกกิ่งออกมาได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมเอาวางเอาไว้ใต้ต้นมะม่วงนะครับผมมะม่วงเป็นมะม่วงเบานะครับผมมะม่วงเบา เนี่ยออกลูกเต็มเลยนะครับ สำหรับมะม่วงเบาออกลูกเต็มเลย นี่นะครับกำลังออกเต็มต้นนะครับ คือมะม่วงเบาเนี่ยมันเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะครับ มะม่วงเปรี้ยวแล้วก็ลูกเล็กนะครับ ผมเอาไว้กินสดๆนะครับ เอาไว้กินดิบๆสดๆคือมันยังไม่เข้าไผ่นะครับผม คือเปลือก เม็ดมันนะครับผมเม็ดมันยังไม่แก่ และเอาไปกินเนี่ยแล้วเอาไปจิ้มน้ำปลาหวานนะครับผมที่เขานิยมทานกัน ราคาที่ขายในเมืองในกรุงเทพเนี่ยราคาโลละ 80 ถึง 120 บาทนะครับสำหรับมะม่วงเบา ผมก็ใช้ที่เพาะชำเนี่ยเป็นที่ง่าย ๆนะครับผมคือเอาไว้ใต้ต้นมะม่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าเราปลูกกี่ปีปลูกกี่เดือนต้นไผ่มันจะมี ทรงพุ่มขนาดไหนมันจะโตขนาดไหนนะครับผมจะพาไปดูอายุ1ปี2ปีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ผมพามาดูแปลงไผ่แปลงนี้นะครับผมอายุมันเนี่ยประมาณสักปีกว่าๆนะครับ ปีนี้ย่างเข้าปีที่2นะครับ ปลูกมาแล้วประมาณปีนึงเนี่ยกอมันก็จะใหญ่พอสมควรนะครับผมมีลำอยู่เนี่ยประมาณ10กว่าลำนะครับผมกอหนึ่งนะครับอย่างเราดูเนี่ยฮะ ดูที่มัน นี่ครับผมเนี่ยอย่างต้นเนี้ยมีกอเนี้ยมีลำอยู่ประมาณ 7-8 ลำนะครับผมเราปลูกแค่ปีเดียวนะครับผมเราจะได้ลำขนาดนี้นะครับผมนี่เรายังไม่รวมถึงหน่อที่เราหักไปกินหักไปขายด้วยนะครับผมอันนี้มันเป็นหน่อรุ่นสุดท้ายที่ผมเก็บเอาไว้นะครับผมซึ่งเก็บเอาไว้ไว้ขุดไปทำท่อนพันธุ์นะครับผม ต้นแบบนี้นะครับผมเราต้องแต่งกอนะครับผมอย่างลำอย่างเงี้ยอย่างกอเนี้ยนะครับผม มีลำอยู่ประมาณ10กว่าลำเนี่ยนะครับเราต้องเอาออกนะครับผมเอาออกแต่งกอเพื่อเอาออกเอากิ่งแขนงด้านล่างออกนะครับผมปีนี้กิ่งแขนงของผมเนี่ยไม่ค่อยเยอะที่มันไม่ค่อยเยอะเพราะว่าผมไม่ได้ขัด ไม่ได้หักหน่อไปทานไม่ได้หักหน่อไปกินผมปล่อยมันเอาไว้ในรุ่นสุดท้ายรุ่นสุดท้ายเนี่ยผมจะเอาไว้ประมาณสักเดือนกันยาตุลาเนี่ยผมก็จะไม่หักหน่อไปกินละ ก็จะปล่อยให้มันเป็นลำนะครับพอเป็นลำเนี่ยเราก็ต้องมาเอาลำออกนะครับผมเราจะเก็บไว้กอนึงเนี่ยเวลาแต่งกอเนี่ยเราตัดทิ้งหมดเลยนะครับผม ถ้าเราไม่ขุดเอาไปทำกิ่งพันธุ์เนี่ยเราต้องตัดนะครับผมตัดให้มันที่โคนต้นเนี่ยตัดออกให้มันเหลือประมาณ 2-3 ลำพอนะครับผมให้มันเหลือ 2-3 ลำลำด้านในนะครับผมเนี่ยลำที่อยู่ด้านในนะครับผมด้านในตรงกลางกอเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเอาออกแล้วก็เราเลือกลำใหญ่ๆที่อยู่ด้านนอกนะครับผมอย่างเงี้ยลำใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราจะเก็บเอาไว้นะครับผมสำหรับการแต่งกอซึ่งใครยังไม่เข้าใจเรื่องการแต่งกอไผ่นะครับผมไปดูในคลิปนะครับผมไปดูในคลิปเก่าๆซึ่งผมมีวิธีการแต่งกอเนี่ยอยู่หลายคลิปนะครับผมไปค้นหาดูนะครับผมนี่คือ จะบอกว่าการปลูกไผ่เนี่ย นะครับผมอย่างที่เราผมถ่ายว่าต้นพันธุ์แบบนั้นนะครับผมเราเอามาลงปลูกเนี่ยปลูกได้เลยนะครับผมขุดหลุมแล้วปลูกได้เลยดินไม่ต้องเตรียมนะครับผมแปลงไม่ต้องเตรียมนะครับผมขุดแล้วลงหลุมได้เลยนะครับผมแปลงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นป่ากล้วยเก่าเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีต้นกล้วยเก่านะครับผม ผมเอาไผ่เนี่ย ไม่ได้ไถไม่ได้แปรไม่ได้ ตัดหญ้าไม่ได้ทำไม่ได้พรวนดินอะไรทั้งนั้นนะครับผมมาขุดหลุมปลูกข้างกอกล้วยเลยแล้วกล้วยมันก็จะตายไปนะครับผมนี่ดูกล้วยต้นเก่า เนี่ยกล้วยมันก็จะตายไปผมเอามาปลูกในป่ากล้วยเลยนะครับผมคือกล้วยมันอายุหลายปีแล้วแปลงนี้ผมก็เลยเปลี่ยนให้มันเป็นแปลงไผ่หวานเพราะฉะนั้น เวลาเรามาปลูกเนี่ยบางคนบอกว่ามันต้องเตรียมแปลงเตรียมดินให้ดินมันร่วนอะไรทำนองนี้สำหรับการปลูกไผ่เนี่ยไม่ต้องเลยนะครับผมปลูกไม้ยืนต้นเนี่ยเราไม่ต้องเตรียมแปลงก็ได้นะครับผมนี่คือความง่ายของไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมความยากมันมีอย่างเดียวครับไผ่เลี้ยงหวานเนี่ย อันนี้มันยังไม่รกนะครับผมมันยังไม่รกคือถ้าไผ่กอรกเนี่ยมันจะมีกิ่งแขนงด้านล่างเยอะอย่างเช่นกอนี้นะครับผมเนี่ย มันจะมีกิ่งแขนงเยอะนะครับผมคือมันรกรุงรังอยู่ด้านล่างเนี่ย นะครับผมเราก็ต้องมาเสียเวลาแต่งกอนะครับผมโดยการตัดกิ่งแขนงการตัดกิ่งแขนงก็คือเอาตั้งแต่ด้านล่างเลยด้านโคนกอเนี่ย เอากิ่งแขนงออกให้หมดประมาณศีรษะเราระดับศีรษะเรานะครับผมระดับนี้นะครับผมตัดกิ่งแขนงให้หมดมันก็จะดูไม่รกแบบนี้นะครับผมมันก็จะดูไม่รกแบบนี้ นะครับผมนี่คือ การทำไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมไผ่เลี้ยงหวานในข้อดีของมันก็คือว่ามันออกหน่อทั้งปีนะครับผมเราอยากกินหน่อมันเมื่อไหร่ในหน้าแล้งเนี่ยก็รดน้ำนะครับผมรดน้ำไม่เกินเดือนเขาก็จะออกมาเป็นหน่อให้เรากินนะครับผมรสชาติของไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยมีรสชาติที่ มีความเฟื่อนมีความขมนิดๆนะครับผมนิดๆไม่ขมมากเหมือนไผ่ป่านะครับผมไผ่ป่าเนี่ยต้ม3น้ำ4น้ำใส่น้ำตาลลงไปก็ยังไม่หายขมแต่ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ย ต้มให้เดือดประมาณ10นาทีเนี่ยความขมแทบไม่มีเลยเอาไปทำอาหารได้ทุกอย่างนะครับผมนี่อาหารที่นิยมทานกันเนี่ยก็คือเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก เอาไปทำซุปหน่อไม้เอาไปแกงนะครับผมถ้าหน้าหน่อไม้ที่มันมีหน่อไม้ออกเยอะๆเนี่ยคือช่วงเดือนกันยาตุลาหน่อไม้จะออกเยอะเพราะว่าหน่อไม้ป่ามันออกมาด้วยนะครับผมคือหน่อไม้ป่าเนี่ย นะครับผมหน่อไม้ป่าหน่อไม้ตามธรรมชาติเนี่ยมันจะออกเป็นฤดูที่มันออกก็คือตั้งแต่สิงหายันตุลาคือประมาณ2เดือนแต่ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยออกทั้งปีนะครับผมออกทั้งปีไผ่ป่าเนี่ยเรามาให้น้ำรดน้ำยังไงเนี่ยครับผมมันก็ไม่ออกหน่อนะครับผมแต่ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยมันเป็นชนิดของมันนะครับผมมันจะออกหน่อตามที่เราต้องการเมื่อเวลาเรารดน้ำนะครับผมความยากของไผ่เลี้ยงหวานเนี่ย ก็คือ ยากตรงตอนแต่งกอนะครับผมส่วนการขายนี่ง่ายมากขายดีก็ไผ่กิมซุงนะครับผมไผ่กิมซุงเนี่ยผมมีแปลงอยู่ข้างๆนะครับผมจะพาไปเดินให้ดูไผ่กิมซุงด้วย นะครับไผ่กิมซุงเนี่ยเป็นไผ่หน่อใหญ่นะครับผมไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยลำไม่ใหญ่นะครับผมลำประมาณนี้หน่อมันก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณเท่าข้อมือเด็กแบบใหญ่สุดนะครับผมถ้าใครไปเปรียบเทียบกับไผ่บงหวานก็ประมาณเบอร์2เบอร์3นะครับแต่ไผ่กิมซุงเนี่ยเป็นไผ่ที่กอขนาดใหญ่ ลำใหญ่หน่อก็ใหญ่นะครับผมหน่อเนี่ยไผ่กิมซุงเนี่ยจะมีหน่อประมาณ8ขีดถึงกิโลกว่าตามสุด8ขีดนะครับผม ใหญ่สุดก็กิโลกว่านะครับผมเพราะนั้นการปลูกไผ่เนี่ยนอกจากเราได้ใช้ทุกอย่างเลยนะครับผมใช้ลำกินหน่อนะครับผมเอาลำไปใช้ในงานก่อสร้างงาน เพาะช่วยในการเพาะปลูกไปค้ำยันเนี่ยได้หมด ใบเนี่ยก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับ นะครับช่วงหน้าแล้งเนี่ยใบไผ่ร่วงเต็มพื้นเลยนะครับเกลื่อนพื้นเลยถ้าใครขยันเนี่ย เอาใบไผ่ไปทำปุ๋ยหมักได้เลยนะครับผมดินบริเวณกอไผ่เนี่ยมันจะมีเป็นดินชนิดพิเศษเขาเรียกว่า ดินรากไผ่นะครับผมดินรากไผ่คือดินรากไผ่เนี่ยรากไผ่มันจะมีเชื้อราชนิดหนึ่งเชื่อว่าเชื้อราไตโคเดอร์มานะครับผมมันจะมีใช้เชื้อราไตโคเดอร์มาเวลาเราเอาไปผสมดินปลูกหรือเราเอาไปหว่านบนพื้นบน รอบๆทรงพุ่มของต้นไม้ชนิดอื่นเนี่ย ไอเชื้อราไตโคเดอร์มาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ โรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยมันไม่เป็นนะครับผมไม่เป็นอย่างกล้วยตายพายเนี่ยก็เกิดจากเชื้อราถ้าเราเอาดินในดินข้างกอไผ่เนี่ยเอาไปปลูกนะครับผม มันก็จะช่วยทำให้เชื้อรามันหมดไปหรือไม่มีไม่เจริญเติบโตมันก็ช่วยลด เรื่อง รากเน่าของต้นไม้ได้นะครับผมเวลาเราไปเพาะเพราะฉะนั้นเขานิยมเอาดินไผ่เนี่ยนะครับผมดินในกอไผ่เนี่ยเอาไป ในการเพาะชำนะครับผมมันจะช่วย โรครากเน่าโคนเน่าครับ นี่คือคุณสมบัติของดินนะครับผมดินที่อยู่รอบๆกอไผ่เนี่ยอย่างพื้นเนี่ยตามพื้นๆเนี่ยนะครับผมเต็มไปด้วยรากไผ่รากไผ่จะเดินไปไกลนะครับผมเดินบนผิวดินเนี่ยความลึกเนี่ยประมาณเมตรกว่านะครับผมที่รากไผ่ เจาะลงไปนะครับผมแทงรากลงไปเนี่ยใต้ผิวดินเนี่ยก็ประมาณเมตรกว่านะครับผมบางกออาจจะถึง2เมตรแต่บนผิวดินเนี่ยจะมีรากฝอยเต็มไปหมดเลยนะครับผมอย่างที่ผมเดินอยู่เนี่ยติดถนนเนี่ย จะมีรากไผ่อยู่เต็มไปเลยนะครับผมรากไผ่อยู่บนพื้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมสังเกตเพื่อนๆสังเกต นี่นะครับ อันนี้มีถุงอะไรอยู่นะครับผม ถุงที่มานะรากไผ่ยังขึ้นมาอยู่บนนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ย นี่ตามพื้นเนี่ยมีแต่รากไผ่นะครับผมรากไผ่เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่ปลูกใกล้ๆไผ่กิมซุงเนี่ย ค่อนข้างอันตรายนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนที่จะปลูกพืชติดกับไผ่เนี่ยเพื่อนๆต้อง ทำคลองนะครับผมทำคลองเป็นคลองไส้ไก่ขุดคลองไส้ไก่เพื่อตัดรากไผ่ไม่ให้ไปรบกวนกับพืชต้นอื่น ดูง่ายๆนะครับผมดูง่ายๆอย่างไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยไอแถวที่ติดกับไผ่กิมซุงเนี่ยนะครับผมต้นไม่โตนะครับผมมีไม่กี่ลำไม่ค่อยโตนะครับผมเพราะมันปลูกที่หลังมันสู้แข่งสู้ ไผ่กิมซุงไม่ได้นะครับผมถึงแม้จะเป็นไผ่ชนิดการรากเยอะเหมือนกันแต่ว่าต้นมันยังเล็กนะครับผมต้นมันยังเล็กเนี่ยเพราะว่า มันถูก รากของไผ่กิมซุงเนี่ยแย่งอาหารทำให้ต้นมันโตไม่เต็มที่ถ้าดูด้านในนะครับผมดูด้านในเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะครับปลูกพร้อมกันนะครับผมต่างกันเยอะเลยนะครับผม นี่นะครับผมข้อสำคัญนะครับผมเวลาปลูกพืชใกล้ๆกับไผ่กิมซุงเนี่ยเราต้องทำคลองไส้ไก่กั้นถ้าไม่ทำคลองไส้ไก่กั้นเนี่ย มันจะรบกวนหรือถ้าเราไม่อยากจะทำแบบนั้นเราก็เอาต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้ใหญ่มาปลูกใกล้ๆนะครับผมมันจะได้ไม่รบกวนกันเพราะว่ารากมันใครเขาเรียกว่าศีลเสมอกันรากมันหากินเก่งพอๆกันเนี่ยมันก็จะเติบโตได้ดีนะครับผมแต่ถ้าเราเอาน้อยหนาเอาฝรั่งเอามะกรูดมะนาวมาปลูกใกล้ๆเนี่ยนะครับผมจะไม่ได้ผลผลิตที่ดีมันจะไม่ค่อยโตนะครับ นี่คือข้อสำคัญของการ ปลูกพืชใกล้กับกอไผ่สำหรับคนที่คิดจะปลูกไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับผมกิ่งพันธุ์ที่ผมถ่ายตอนต้นคลิปเนี่ย เหลืออยู่ไม่มากแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนๆจองกันไปเยอะแล้วถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาเบอร์โทรเข้ามาเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ที่ คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ไปหาโทรเข้ามาแล้วก็แอดไลน์เข้ามาแล้วก็จองกิ่งพันธุ์ไผ่เลี้ยงหวานได้นะครับ ขอบคุณนะครับผมช่วยกดแชร์กดติดตาม และกด ถูกใจให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าการทำคลิปของผมเนี่ย มันจะมีผู้คนดูได้จำนวนเพิ่มจำนวนเยอะขึ้นนะครับผมถ้าเพื่อนๆช่วยกด กระดิ่งกด Subscribe หรือกดแชร์เนี่ยก็จะแพร่กระจายไปในวงกว้างนะครับผมเพื่อนๆคนอื่นก็จะได้เห็นนะครับผม แล้วก็จะช่วยเพิ่มรายได้สำหรับคนทำคลิปเป็นแรงและกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปด้วยครับผมสวัสดีครับ